ไปอาร์เซน่อลกันครับ หลังจากที่มาร์ตินโอเดการ์ดก็แฟนๆอาร์เซน่อลก็ลุ้นกันนะครับว่าหลังจากสกงสแกนอะไรให้มันเรียบร้อยเนี่ย มันจะยังไง
มันก็บิดเยอะอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่ซึ่ง
ไม่เหลือ
ที่ที่คุยกันเมื่อวานก็คือน่าจะสักสองสามสัปดาห์นะแต่ไม่ใช่
นานกว่านั้น
เจ็ดเกม
โอ้โห
เจ็ดเกมก็ เหมือนที่
ตีละสองเดือนอะ
เหมือนที่เรารายงานว่าในช่วงยี่สิบกว่าวัน
ครับ
หลังจากนี้พวกทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักอ่ะลิเวอร์พูลใช่ไหมเจ็ดนัดในยี่สิบสองวันแมนยูก็โดน
ก็เล่นพวกเล่นบอลยุโรปอืม
แมนซิตี้ก็โดนอ่าใช่พวกที่เล่นบอลยุโรปทั้งหมดนะครับจะมีโปรแกรมค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วก็อาร์เซน่อลเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับ
ครับ ก็คือเดี๋ยวเจอสเปอร์แล้วเดี๋ยวมีโปรแกรมเจอแมนซิตี้
ใช่คือเจ็บจากเกมอ่าเนชั่นส์ลีกนะครับที่ชนะออสเตรีย สองหนึ่ง
ครับ
ผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยโอเดการ์ดอาจจะต้องพักเป็นเวลาหนึ่งเดือนซึ่งนะครับหนึ่งเดือนของโอ้โห
เดือนเดียวเองเหรอ
ใจก็เจ็ดเกมเพราะว่าที่เรารายงานว่าเจ็ดเกมในยี่สิบสองวันเนี่ยอาร์เซน่อลก็โดนเหมือนกัน
อ๋อ
อ่านะครับ
แต่ยังไม่นับ Recovery หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออใช่
ใช่ไหม
มันต้องเออมันต้องฟื้นฟูร่างกายอีก
หายไปเจ็บเออฟื้นฟูกว่าจะฟิตกลับมาอีก
หายเจ็บ อ่าหาอ่าเจ็บหนึ่งเดือนแล้วก็เดี๋ยวเรียกความฟิตอีกอาจจะประมาณสักสองสัปดาห์
ประมาณนั้นนะ
หรือหนึ่งเดือนประมาณนี้มา
ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเจ็ดเกมเนี้ยพลาดแน่นอน
ใช่นะครับ
ครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดนัดนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ลีกคัพนะครับโดยมีเกมสำคัญก็คือสัปดาห์นี้เลยครับ
อืม
ที่จะบุกไปเยือนสเปอร์ครับลอนดอนดาร์บี้ครับอันนี้นอร์ทลอนดอนดาร์บี้ไหมนอร์ทด้วยไหมอ่านอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับนอนลอนดอนนาปี น่าดูมาก
ใช่แล้วก็ต่อด้วยอตาลันตานะครับในเกม ยู ซี แอล อันนี้ก็ไปเยือนเหมือนกัน
อือหือใช่ฮะโอ้โห
แล้วก็ไปเยือนแมนซิตี้
สามเกม
สุดยอด โอ
ห้าดาว
้นะครับเยือนแมนซิตี้นะยี่สิบสองนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบสองหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเป็นเกมคาราบาวคัพครับเปิดบ้านเจอกับโบตันยี่สิบห้านะครับอันนี้เอาเวลาที่อังกฤษเลยนะ
อ่านี่สบาย อ่า
นะครับอ่าแล้วก็วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดจะเจอกับเลสเตอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เป็นเกม ยูซีแอล
อือหือ
อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดบ้านเจอกับเปเช
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับแล้วก็กลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเจ็ดนัดที่โอเดการ์ดจะไม่ได้ลงสนามให้กับอาร์เซน่อล
อย่างน้อยนะ
อย่างน้อย
โอ้
คืออันนี้คือช่วงระยะเวลาที่แพทย์บอกว่าเจ็บ
สุดเลยอ่ะ
อย่างที่ป๊อปบอกว่ายังยังไม่รวมเวลา recovery กลับมา
อืม
เรียกความฟิตอีกอย่างน้อยสองสองสัปดาห์เนี่ยมี ถูกไหมเพราะถ้ามันเจ็บไปเดือนหนึ่งเนี่ย
ใช่ฮะ ก็ล่าสุดเนี่ยเห็นพวกบรรดานักวิเคราะห์ก็บอก คนที่ต้องมาแบกแทนคือใครรู้ไหม
ใช่
ไคฮาแวร์ตกับราฮีมสเตอร์ลิง
ฮะมีราฮิมสเตอร์ลิงด้วยอ่ะ
ใช่ก็ตอนแรกเนี่ยสเตอร์ลิงเนี่ยแทบจะมาเป็นขุมสำรองแต่พอโอเดการ์ดเจ็บเนี่ยซึ่งโอเดการ์ดอย่างที่เรารู้นะครับถ้าหลังบ้านมันคือดิแคนไลท์ใช่ป่ะ
โอ้ เออ อืม
แต่ว่าพวกครีเอทีฟการสร้างสรรค์เกมจังหวะยกบอล
ใช่
มันคือโอเดการ์ดทั้งนั้นเลยอ่ะ
จังหวะมหัศจรรย์อะไรเงี้ยนะแบบนึกอะไรไม่ออกโดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วแบบแทงทะลุช่องไปให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ย
อืม เขาทั้งนั้นอ่ะ อืม โอ้โห
เออนะครับผม
เจ็ดแมตช์เลยนะครับ
ก็ แล้วก็ยังมีมิเกลโมริโน่นะครับที่ ยังได้รับบาดเจ็บไหล่ก็ต้องพักอยู่สองเดือน
ครับ
ริคาโดคาราฟิออรี่นะครับที่ได้เพิ่งได้รับบาดเจ็บจากเกมทีมชาติก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องกี่นัด
อืม
อ่านะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะไปเล่นเกมทีมชาติเนี่ยเขาก็ต้องยังเรียกความฟิตอยู่เลย
ใช่ครับ
ถูกไหมนะครับแล้วก็เดแคนไรส์ครับที่ติดโทษแบนในเกมที่จะเจอกับสเปอร์นี้ โอ้โห
หายไปเยอะเลยฮะ
เหนื่อย <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับอาร์เซนอลครับคือ
ซึ่ง
โอ้โห
หนักหน่วงมาก ก็เนี่ยพอเมอร์ซันเขาบอกเลยครับ
ใช่
เขาบอก การที่โอเดการ์ดหายไปเจ็ดเกมนี่นะ ในมุมมองของตำนานอย่างเมอร์ซันนี่บอกอาร์เซนอลโอกาส ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย มันน้อยลงทันทีนะครับ
อืม
คือดาวหายอะเอาง่ายๆไม่ได้มิชลินอะ
โอ้ ใช่คือ คือว่าสามเกมแรกมันก็ลำบากลำบนแต่ว่ามันก็ยังพอเห็นทรงว่าเออเนี่ยเกมเกมที่มันเหนื่อยๆแพ้แบบ ยากๆเนี่ยมันก็ยังยังไม่แพ้
ครับ
แต่ว่าพอดูจากโปรแกรมเจ็ดเกมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้โอ้โห
ใช่ ท้อเลย
เอาแค่สามเนี่ยสเปอร์อตาลันตาแล้วก็
แมนซิตี้
แมนซิตี้เนี่ยเยือนล้วนสามนัดติด
เออ โห
โอ้โห
โหจริง
ครับ
จัดโปรแกรมมาได้เหลือเชื่อมาก เอาเวหมดเลย แล้วอย่าลืมว่าคุณเจอซิตี้ครับ
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าเจอโดยตรงนะ หมายถึงลุ้นแชมป์อ่ะ
ใช่
เสมออย่างเครียดเลยอ่ะ
โอ้โห
ถูกป่ะ คือแค่มีหนึ่งคะแนนเนี้ย
ใช่
อย่างไอ้แมตช์ล่าสุดที่
แล้ว ไบรตัน
เออ อย่างเงี้ย มันก็เครียดแล้วไง
ลองนึกสภาพดิ
โห เยือนสามเกม
<laughs> เลื่อนเอ๊ะพอทีมเราเจอกับอะไรบ้างนะเลื่อนเปิดโปรแกรมมาโอ้โห
ก่ายหน้าผากเลยฮะ
โอ้
ไม่ไปพักใจอีกทีคือ
อ่า
ยี่สิบห้า เลย
อ่าพักอันนี้อันนี้ได้พักใจหน่อยโอเคอาจจะเรียกโมเมนตัมกลับมาได้แต่ว่า
เจอโบตัน
โหพอย้อนกลับมาอีกก็เจอกับเลสเตอร์เลสเตอร์ก็ไม่ไม่เบานะ
ใช่ฮะ
ไม่เบาไม่เบานะครับ
โอ้โหหนักหน่วงจริง
ใช่นะครับอ่ะนอกจากนี้ครับอาร์เซนอลเองยังโดนพรีเมียร์ลีกแล้วก็คณะกรรมการ คณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ ห้ามใส่ชุดเยือนลงแข่งขันในเกมลีกนัดที่ออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากชุดเหย้า ของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับชุดเหย้าในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่สีขาวมากเกินไป
ห้ามใส่ชุดเหย้า
อ่าห้ามใส่ชุดเหย้าขออภัยนะครับในเกมที่จะไปเยือน
อืม อืม
นะครับทำให้ดูกลมกลืนกับฝั่งสเปอร์
ของสเปอร์
โดยครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบแปด ปีที่อาร์เซนอลจะไม่ได้สวมชุดแดงทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้
ใช่ มีผลแน่นอน
ที่บ้านของสเปอร์ใช่ในเกมวันอาทิตย์นี้ก็ต้องเสืออ่าใส่สีดำไหมสวยๆใช่ป่ะ
ใช่
สีดำที่มีลายสีคาดคาด นะครับ
คือคนอาจจะงงคือไอ้พวกแขนนะครับ
ใช่ลงแข่งขันแทน
หรือว่าแถบข้างสีข้างอ่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยนทุกปีไง คือพื้นหลักๆเขาเป็นสีแดงอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยกางเกงคุณก็ขาว
ใช่ กางเกงก็ขาว
พอไปเจอกับชุดของสเปอร์ที่มันขาวล้วนเนี่ย
ขาว อ่า
มันไม่ผ่านไง
คือถ้าถ้ารวมกางเกงกับเสื้อเนี่ย
เออ
มองแบบเนี้ยพื้นที่สีแดงเนี่ยจะน้อยกว่าสีขาว
ขาวเลย อ่า
อ่ามันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าจะไม่ใส่เสื้อสีแดงฮะ
ไม่ผ่าน วันนี้ถามว่ามีผลไหมมีผลมากเลยนะครับเพราะว่ามันเรื่องจิตวิทยาครับคุณได้ใส่เสื้อเหย้าในเกมสำคัญเนี่ย
ในเกมดาร์บี้นะ
ผมจำได้นะถ้า ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่สเปอร์เจออาร์เซนอลน่าจะเป็นบอลแบบอุ่นเครื่องอะ
อืม
ที่อยากอยากขายเสื้อเยือนอะแล้วเอามาใส่อะเพราะจริงๆสองทีมนี้เวลาเจอกันมันใส่เสื้อเจ้าบ้านทั้งคู่อยู่แล้ว
อ่าใช่
แต่นี่กลายเป็นว่าไม่ผ่านนะครับก็เลยกลายวันอาทิตย์นี้ปืนใหญ่ต้องใส่เสื้อเยือนนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามองในแง่ดีก็เข้มข้นดุดัน อ่า
<laughs> โอ้โหเดาสกอร์ยากเลยครับคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนบอลปืนใหญ่นะฮะ
ครับ
ข่าวร้ายมาติดต่อกัน สองสามเรื่องเลยนะ
อ่านี่ไงตัวนี้นะครับก็เป็นดำเขียวแดง
โอ้สวยมาก อืม
นะครับผมก็เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับปืนใหญ่อาร์เซน่อลครับ
ครับ